ผมหาทางขึ้นไม่เจอ
<laughs> เอาไปเอาไปเดี๋ยวผมเอากระสุนตามไป
เอ้ยพอแตงโมแล้วไป
โอ้ยกระสุน sniper เยอะมาก
ขันมันยิ่งแตงโมกูนี่แสดงว่ามันผิดกันกับกูได้
เออ
ก็ดีนะ
ไอ้นี่เอาแตงโมมาอีกอะ
ตาน
มันหามันเจอนะ
เขาจะทำ achievement หรือเปล่าใครไปยิงแตงโมเขาเปล่า
มันไม่ทำอะไรเลยอะมันเดินหา
มันไม่ทำอะไรเลยเดินหาแตงโม
เอาเป็นงานไป
อย่าไปยิงแตงโมมานะเดี๋ยวมันโกรธ
ทีนี้ดิมีกระ
<laughs> เดี๋ยวเขาโกรธนะ
sniper เนี่ย
วางเลยไหมวางเลยไหมครับหรือว่ารอกันก่อน
ได้ได้
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไหมเคลียร์ของก่อนไหม
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
โอเคครับผม
พร้อมยัง
กูบ่ยงเลยยังมายิ่งแตงโมกู
เฮ้ย
ไปมาแล้วเด้อไอ้ระวังเด้อ มันมาข้างหลังมึงอะมาเด้อสองทางเด้อ
กูว่ามีปืน
บูชายันเนี่ย
อ๋อมันคือระเบิด
1276 ผมเข้าไปไม่ทัน
เออมันเสียระเบิด
เออ
แล้ว ไม่หมดแล้ว
ไม่หมดแล้ว
โอ้1276
เฮ้ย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 พิดกันเลย
ไอ้คนนี้เอาแตงโมอ่ะวิ่งไปกรอกรหัสหน่อยดิ
มัน
เฮ้ยแตงโมมึงไปกรอกรหัสเลยแตงโม
แล้วยิงแตงโมกู
ไปเอาของออกมา
แล้วยิงแตงโมกูอะ
เออ เออ เฮ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
เฮ้ยมันอะไรยิง
ไปลงไปข้างล่างเร็ว ลงไปข้างล่าง
มันอะไรยิงแตงโมกูเรียก
เลือดกูไหลวะ
ลงไปข้างล่างอ่ะตรงที่บูชายันมันระเบิดแล้วอยู่ไหนกัน
เลือดกูไหลวะโอ้ยโอ้ยผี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 
เยอะเลย
มียาปะมียาปะ
มีขอ bandage ขอ bandage พ่อ
ใส่มึงใส่มึง
นี่
ใส่เอาไป ไปเลย
thank you
ตามกูเลยตามกู มันยิงแตงโมกู
เฮ้ย
รถอยู่ข้างบน
เอามึง drop ให้กูไปนี่
ไป
drop ให้แล้ว
มึง drop ยังให้กูขึ้นมาขึ้น
drop ให้แล้ว drop ให้แล้วอยู่หันละ
โอ้
เฮ้ย
มาก่อนมาก่อน
ย
วิ่งก่อนนะไม่ทันนะตรงเนี้ยเร็วๆด่วนๆ
ฝ่อเรียนมา ฝ่อเรียนมาก่อนฝ่อเรียนมาก่อน
โอเคครับ มึงพากูไปถือข้างมานี่
ถือก ยิงไงแน่ยิงไงแน่ยิงไงแน่ข้างหน้า
สองขึ้นชั้นสอง
ข้างหน้ายิงไงแน่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ยิงไป ยิงไปเลยยิงให้หมดยิงให้หมดทุกตัวแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มันขึ้นชั้นสองได้สองทาง
โอเค
มาเออ
โอ้ยิงจังเลยเนี่ย มา ทำหลอดไตนี่มา
ดูแม่งเดินถือแตงโมไม่ช่วย
ดูแม่งเดินถือแตงโมไม่ช่วย
ยิง
ไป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 
เออไป นี่ข้างหน้า
ไปนะว่ารถออกก่อนแน่เลยวะ
ไปนะว่ารถออกก่อนแน่เลยวะ
กูต้องรอดนะจอกูเริ่มมืดแล้ว
ไอ้มา
ช่วยเพื่อนเดินถือแตงโมอยู่ได้
ไม่ช่วยเพื่อนเดินถือแตงโมอยู่ได้
เอาไอ้กูจะให้แตงโมมึงเด้อให้แตงโมมึงถือแล้วมึงแล่นเข้าไปเอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย
เออ ไปไปไปเลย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 
มา
มึง drop แตงโมไอ้กู
ผีเด็กตามหลัง
เออกู drop กู
เด็กตามหลัง
drop ให้แล้วกู drop ให้แล้วอ๋อ ถือเข้าไป เฮ้ย เป็นไดครับเป็นไดได้ว่าอาชีเมน
ได้
เฮ้ยมันเอาแตงโมเข้ามาที่รถมันได้ achievement ด้วยนะ
เฮ้ยมันเอาแตงโมเข้ามาที่รถมาได้ achievement ด้วยนะ
เห็นปะ
เห็นปะ
เห็น
เห็น
อ๋อมันมีความหมาย
โอ้มันมีความหมาย